รู้จักกับกลูตาไทโอนก่อนดีกว่าค่ะก็เอาตามความเข้าใจง่ายๆก่อนนะกลูตาไทโอนเนี่ยก็คือเหมือนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะร่างกายของเราเนี่ยสามารถผลิตออกมาได้เองเนาะปกป้องเนื้อเยื่อไม่ให้ถูกทำลายช่วยตับขจัดสารพิษออกจากร่างกายด้วยนะคะตรงนี้ก็คือเหมือนจะช่วยให้เราแบบถ้าเกิดในแง่ของผิวก็อาจจะทำให้ผิวเราดูใสๆขึ้นเนาะสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ยก็เป็นปริมาณที่อย.กำหนดนะคะกินได้อย่างปลอดภัยนะนอกจากเขามีกลูตาไทโอนหลักๆแล้วใช่ไหมเขาก็ยังมี
กระเทียม ทำอะไรนะ ทำอะไร กินนมเหรอ ฮะ พกนมมากินเหรอ จะเอาไปไหนน่ะ จะเอาไปไหน ฮะ จะถือไปไหนแบ่งน้องเหรอ
ascorbic acid นะคะตัวนี้เป็นวิตามินซีเนาะจะช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็เรื่องของเพิ่มภูมิ
อันนี้ดิ แทะข้างล่างไม่สะใจจะขึ้นไปแทะบนที่นอนเหรอ
ร่างกายให้ร่างกายเหมือนให้ร่างกายแบบไม่เป็นหวัดง่ายสารสกัดจากส้ม
ฮะกระดิกหางทำไมมีความสุขเหรอ
acerola cherry มีมะเขือเทศด้วยช่วยให้ผิวดูผ่องอมชมพูต้นสนเมล็ดองุ่นแล้วก็มี
โอ้โห หมาไมโล โอ้โห หมาไมโลหมาไมโล
zinc ด้วยนะคะจะช่วยเรื่องในเรื่องของสิวเนาะกลูต้านาเนี่ยเขาก็นำเข้าสารสกัดมาจากประเทศญี่ปุ่นผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐาน
นั่งลงนั่งลง นั่งลงลง อือหือ แทะข้างล่างไม่สะใจเหรอเห็นแม่จะมาเก็บจะขึ้นไป
packaging นะคะโดยซองใหญ่กับซองเล็กก็จะ packaging จะเหมือนกันเนาะเราตัดตรงหัวนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เปิดแล้วมันก็จะมีซิปล็อกให้นะคะมาถึงดีย่าคอลลาเจนกันต่อนะคอลลาเจน
แทะข้างบนเหรอโอ้โห เป็นเด็กต้องพกนมมากินเหรอลูก อ่า สำนึกผิดแล้ว
คิว เท็นไตรเปปไทด์นะก่อนอื่นก็มารู้จักกับคอลลาเจนก่อนเนาะก็คือเหมือนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายค่ะร่างกายเราก็สามารถสร้างเองได้เหมือนกันนะคะ
อืมขอโทษแม่ยัง ขอขอมือหน่อย กินไม่ได้นะลูก